ลีเดีย แมทธิว อัปเดตหัวใจ พลอย เฌอมาลย์ หลังคนจับตาเลิก โต้ง ทูพี ก่อนหน้านี้ พลอย เฌอมาลย์ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับ โต้ง ทูพี เพราะมีข่าวลือรักๆเลิกๆออกมาถี่เหลือเกิน จนหลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันแน่งานนี้พอได้เจอน้องสาวสุดเลิฟอย่าง ลีเดีย สรันรัตน์และแมทธิวดีน เลยต้องขออัปเดตสถานะหัวใจของพี่สาวสักหน่อยว่ายังแฮปปี้ดีอยู่ไหม ลีเดียยืนยันความสัมพันธ์ของพลอย ลีเดียเผยว่าก็โอเค จริงๆเราก็คุยกับพี่พลอย เป็นห่วงพี่พลอยอยู่แล้วชีวิตเขาเหมือนเราอัปเดตชีวิตกันตลอดเวลา เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงซึ่งเราก็ support พี่อยู่เคียงข้างพี่ตลอดอยู่แล้วเป็นไปตามข่าวไหม อันนี้ต้องไปถามนะเราเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่กันมานานเวลามีอะไรพี่พลอยมาหาเราได้เสมอ คำพูดของลีเดียแสดงให้เห็นว่าเธอยังคงสนิทกับพลอยและให้กำลังใจพี่สาวเสมอ มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพลอย หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ลีเดียอาจจะพูดแบบนี้เพื่อปกป้องพี่สาวหรืออาจจะเป็นการปิดบังความจริง มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งทฤษฎีสมคบคิดว่า พลอย เฌอมาลย์อาจจะกำลังพยายามสร้างภาพว่ามีความสุขและแฮปปี้กับชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยง การถูกจับตามองจากสังคม แมทธิวชี้แจงสถานะความสัมพันธ์ของพลอย แมทธิวเผยว่าเราให้เกียรติเพื่อนอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเลยอยากจะคุยหรืออยากปรึกษาอะไรเราก็พร้อมตลอด เราคุยกันได้อยู่แล้วถ้าเขามีอะไรผิดปกติเราก็สัมผัสได้เท่าที่ดูตอนนี้เขาก็ปกติดีนะดูแฮปปี้ โตขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าเขาต้องดูแลตัวเองได้ เขาเก่งอยู่แล้วเจอที่ทริปทะเลล่าสุดก็แฮปปี้ เป็นปกติดีพลอยเก่งอยู่แล้วก็รอติดตาม คำพูดของแมทธิวแสดงให้เห็นว่าเขาให้เกียรติพลอยและพร้อมที่จะให้กำลังใจเพื่อนเสมอ มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับคำพูดของแมทธิว ชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าแมทธิวอาจจะพูดแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ บางคนเชื่อว่า แมทธิวอาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ลีเดียย้ำความห่วงใยต่อพลอย ลีเดียเผยว่า เรื่องความรักเราก็ห่วงเขาอยู่เสมออยู่แล้วอยากให้เขาเจอคนรักที่ดีๆเจอความรักที่ดีๆแล้วก็แฮปปี้ แต่คือเราก็ต้องดูว่าเขาตัดสินใจอะไรยังไงเราไม่สามารถไปบอกเขาได้อยู่แล้วว่าให้คบคนนี้ไหม คบคนนี้ไหมแต่เรา support เขาเขาจะเลือกยังไงก็แล้วแต่พี่เราเลย พี่พลอยเป็นคนที่รักใครรักหมดใจคือไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับคนรัก กับครอบครัวเขาก็เป็นคนรักหมดใจเขาเป็นคนที่ให้ทั้งใจเจอล่าสุดเขาก็โอเคคำพูดของลีเดีย แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นห่วงพลอยและพร้อมที่จะสนับสนุนการตัดสินใจของพี่สาวเสมอ มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับคำพูดของลีเดีย ชาวเน็ตบางส่วน ตั้งข้อสังเกตว่าลีเดียอาจจะพูดแบบนี้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของครอบครัวบางคนเชื่อว่า ลีเดียอาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ สรุป จากคำพูดของลีเดียและแมทธิวดูเหมือนว่าพลอย เฌอมาลย์ จะยังคงมีความสุขและแฮปปี้กับชีวิตแต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ยังคงสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและ โต้ง ทูพีและเชื่อว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย